นะครับพี่น้อง กราบสวัสดี FC ครัวลุงเด่นครับพี่น้อง EP นี้หลังจากเดินทางมาจากลาวนะ อยากกินกระเพราก็ได้กินสะใจแล้ว อยากกินลาบพี่น้อง กินลาบล่าสุด สวัสดีผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะครับ
สวัสดี FC ด้วยนะคะ
กินลาบล่าสุดที่เมืองอะไรนะ ชัยสมบูรณ์ โอ้โห กินลาบเป็นแบบลาบเชียงขวาง คิดเขาใส่หน่วยบะมาดมั้ง กลิ่นละไม้คล้ายกับกลิ่นมะแขว่น วันนี้เชิญเพื่อนๆ มากินร้านลาบป้าไหล่ EP ที่ 22 โอ้โห ถ่ายกันมา 22 EP ครับ ตั้งแต่สมัยร้านเก่าอยู่ตรงนู้นนะ ตอนนี้ป้าไหล่นี่แกปรับปรุงสถานที่จอดรถ โอ้โห ตอนเที่ยงบอกไว้ก่อน เต็มเอียดนะ ตอนเที่ยงให้มาบ่ายโมงซะ หรือว่าก่อนเที่ยงจะดีกว่า ตอนนี้เรามาประมาณสัก 10 โมงกว่า ลุงเด่นล้างท้องมาจากบ้านครับ ใบขับขี่ใกล้หมดอายุไปต่อใบขับขี่เสร็จเนี่ย ร้านลาบป้าไหล่นี่เซิร์ชใน Google ได้ ใกล้ๆ กับสนามบินแม่ฟ้าหลวง ใกล้ๆ กับสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงรายนะ เราพามาชิมดูวันนี้ร้านลาบป้าไหล่ พูดถึงป้าไหล่มาพอดีหรือเปล่านะ โอ้ แต่เราป้าไหล่ <laughs> ป้าไหล่มาพอดี ป้าไหล่สวัสดีครับ ป้าไหล่สวัสดีครับ <laughs> ป้าไหล่กำลังจะมาเข้าห้องน้ำ มากินลาบหน่อยวันนี้ ร้านใหม่ลุงเด่นยังไม่ได้มารีวิวเตื้อ ใส่หลายใหญ่กว่าเดิมขนาดเนาะ เออ ป้าไหล่ทำไมหน้าตึงเลยแบบ ป้าไหล่ทำไมสวยยิ่ง อันนี้ยิ่งหน้าใสกว่าเดิมมากเลยป้าไหล่
เดี๋ยวให้ป้าไหล่เข้าห้องน้ำก่อน
นี่เจ้าของตำนานร้านลาบป้าไหล่นะ เปิดมา 30-40 ปีแล้ว ให้ป้าไหล่ทำธุระ ผมจะเข้าไปกินข้าวในวันเด้อ ครับ <laughs> ลุงกินข้าวก่อนตามมา <laughs> ป้าไหล่ ป้าไหล่มันจะไปทำธุระส่วนตัวก่อน นี่ร้านลาบป้าไหล่ ช่วงก่อนเรามา ล่าสุดมากับพี่เคเนาะเธอเนาะ
ค่ะ
อันนี้เขียวหมดเลย ร้านลาบป้าไหล่นี่ เรื่องของพริกลาบ เรื่องของมะแขว่นนะพี่เธอ สุดๆ คือจะหอมกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นพริกลาบที่หอมเป็นเอกลักษณ์ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือแกงอ่อม แกงอ่อมร้านนี้ โอ้โห เยอะนะ
เด็ดมาก
ตอนนี้ลาบป้าไหล่นี่ไม่ใช่ว่า เฮ้ย บางคนบอกไม่กินลาบวัว ไม่กินลาบ มีหมูนะ แล้วก็มีเนี่ยกับข้าวแบบเยอะ ไก่นึ่งน้ำพริกข่า ไก่อบเกลือ ต้มแซ่บปลาคัง เขียดทอด น้ำพริกปลา น้ำพริกหนุ่ม ตำมะเขือ ต้มยำฮก ควายน้อยนึ่ง ยำหน่อ คืออาหารเหนือ อาหารเมืองอยู่ที่นี่หมดเลยนะ ตามมา ร้านกว้างขวางดี อู้ ร้านใหม่ EP 22 อันนี้ลุงเด่นเพิ่งมาถ่ายเป็น EP แรก สวัสดีครับ โอ้ มา นู่น ดูที่นี่อากาศดีอะ บรรยากาศแบบใช้ได้เลยนะ
ค่ะ
เหมาะกับการกินลาบ วันนี้สวัสดีผู้จัดการส่วนตัวอย่างเป็นทางการนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC จ้า
เดินเข้ามาก็กลิ่นของอะไรอะ
เครื่องเทศ
เครื่องเทศ กลิ่นของแกงอ่อมนี่ ค่ะ หอมฉุยเลยนะ เหมือนเดิม
ผัก
ตักเลยเธอ ร้านลาบป้าไหล่นี่คือ ผัก อันนี้ทำมาตั้งแต่สมัยเปิดร้านใหม่ๆ นะ
ค่ะ
ผักฟรี
ดูดิ เอาผักกาดหินเยอะไหม
ผักกาดหินนี่แหละ
โอ้โห
ป้าไหล่แกกินลาบบ่อยหรือเปล่ารู้หน้าแกยังใสแจ๋ว <laughs> แกแก่กว่าแม่พี่แต่ว่าแกยังหนุ่มกว่าแม่พี่เยอะเลย
<laughs> เออหน้าตึงเปียเลยนะ กะหล่ำ
เนี่ยต้มปลาคังผักกาดขาว เอาหมดเลยเอาทุกอย่างหิวข้าวมากครับ
เอาทุกอย่าง
จะ 11 โมงละ เดี๋ยวถ้าเที่ยงมาเต็มนะพี่น้องดูบรรยากาศที่ร้าน ตอนเที่ยงเต็มเอียดนะครับให้บริการเอาผักแป๊บนึง เดี๋ยวมาดูก่อน และร้านนี้อีกอย่างหนึ่งคือสั่งกับข้าวได้ไวมาก วันนี้มี หนังกบทอดเขียดทอดไก่นึ่งน้ำพริกข่าตำน้ำพริกไข่ครับพี่น้องอ่อมไก่เมืองน้ำพริกแคบหมู แกงแค่หนังน้ำพริกอ่องซอยจุโอ้ ควายน้อยนึง โอ้กับข้าวแกเยอะมากอ่ะคือ ไม่จำเป็นต้องว่ามากินลาบมีกับข้าวหลากหลายครับพี่น้อง ข้าวอ่ะถ้ามาในเมืองแล้วก็อยากกินแบบด่วนๆอ่ะมาร้านป้าไหล่เนี่ย ก็คือได้หนึ่งได้ไวพนักงานเขาเยอะ มาต้องสั่งเลยลาบควาย ซา ลู นี่แกงอ่อมอันนี้คือ แกงอ่อมควายนี่ครับเหมาะ ไม่เอาหมูไม่เอาต้มขมเอาแกงอ่อมควาย หนึ่ง นี่มาเมนูนี้นี่60 บาท
ค่ะ
70 บาท นะ
โอ้สาวเสิร์ฟสวยด้วยอ่ะ
แพงสุดของที่นี่ก็คือปลาสมุนไพร180 บาทตัวใหญ่มากนะปลาสมุนไพรร้านป้าไหล่นี่กินไม่หมด
โอ้ ที่เรามากินกับพี่เคนะ
กินไม่หมด
ได้ห่อกลับบ้านอ่ะ
มีวันนี้ผมสั่งลาบควาย
ค่ะ
ลาบควายหนึ่งลาบควายต้องสั่งครับอร่อยจริงเครื่องเทศแกหอม แล้วก็ เอาพี่ไปสั่งลาบปลาเลยนะ พี่ไปสั่งซ่าเอาซ่าเอาสั่งซ่า ซ่าควายกับเหมาะ ลูที่อื่นพี่ก็ไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่นะแต่ว่าร้านเนี้ยเขาขายมานานมากแล้วพี่ก็จะกินอยู่ลูกหมูนะหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ แกงอ่อมควายแกงอ่อมลองมาครับผมกล้าท้า แกงอ่อมมาเจ้าเนี่ยเด็ดสุดจริงแกงอ่อมป้าไหล่นี่ อ่ะเธออะไรอีก
ลาบหมูคั่วให้หนูหน่อย
โอ้ไม่อยากเขียนเลย
<laughs>
ลาบหมู หนึ่งห้าอย่างละ เอาอะไรอีก
อะไรอ่ะ
เขียดทอดมีเยอะนะเมนูแล้วก็เนี่ย สมมุติว่า ลูกหมูแค่50 บาทเองครับพี่น้องต้มเอ็นเนื้อ70 บาทจิ้นนึ่ง90 บาท น้ำพริกหนุ่ม6ชุดน้ำพริกหนุ่มมีทั้งพริกมีทั้งผักนะ60 บาทเอง
ค่ะ
ตำมะเขือ60 บาท ของกินเมืองเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีแขกมาจาก ลาวอยู่ แม่ปิวที่อยู่หลวงพระบางแกจะมาเที่ยวงานดอกงิ้วบานที่ แขวงบ่อแก้วก็จะชวนแม่มาเที่ยวที่บ้านอยู่มากินข้าวเดี๋ยวจะอาจจะพามากินอาหารเหนือๆจากคนหลวงพระบางมาชิมดูดิว่ารสชาติเป็นยังไง
ค่ะ
พอไหมเนี่ย1 2 3 4 5 5เมนูเอาข้าวเหนียว2เนาะ
โอเค
เอาอะไรอีก
เอาอะไรอีก
เธอจะเอาอะไรมันมีแกงตูนแกงแค
พอแล้วค่ะไม่เอาหนูกินลาบหมูคั่ว
พี่ เอาลาบควาย2เลยไหมพี่หิวข้าวมากเลย
<laughs> โอเค
ฮะ เอาลาบควายสองเลยแล้วกัน
โอเค
พี่น้องสั่งแป๊บเดียวไม่ต้องไปดูในครัวขอแป๊บเดียวมาเลย ข้าวเหนียวปุ๊บสั่งปุ๊บไม่เกิน5 นาทีอ่ะ ร้านลาบปลาไหลนี่แป๊บเดียว โอ้ ลาบหมู โรยกระเทียมนี่ให้นี่แล้วก็อันนี้คือ signature เลยแกงอ่อมร้านปลาไหล
ค่ะ
สุดๆครับเข้มข้นมาก
เดินเข้ามาต้องหอมเลย
แกงลาบซ่าควาย
ลาบควาย
ซ่า
ซาควาย
อันนี้ลาบ โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวจัดเบิ้ลเลยนะ แล้วก็นี่ของดี รู้ จุกรูเลยนะพี่น้องดูนี่
<laughs> น้ำลายไหล
จริงๆต้องสั่งคนละถ้วยนะ หอมขนาดเลยหอมกลิ่นเครื่องเทศครับหอมที่ลาบปลาไหลเนี่ยคือบอกว่าเลยว่าเด็ดจริง สั่งอันนี้คือเน้นๆเอาแบบสั่งแบบตัว signature เลยนะ มีอะไรอีกเธอ
ลาบหมูคั่ว
ขาลาบหมูคั่ว นี่กับอื่นเลย ได้ไหล นี่แล้วก็เวลาสั่งลูกนะแกก็จะมี คนเหนือห้องมันคอแล้วก็เป็นบะแก้วครับแหใส่ไปเลย ใส่ไปได้เลย
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
นี่เลย หิวข้าวมากตอน
อ๋อลุงเด่นมันจะมีหมีให้อยู่ที่นู่นไงเดี๋ยวหนูไปตักหมี
ไม่เอาเอางี้ไม่ต้องเอาหมีแล้วหิวข้าวมากแล้ว
เอาเหรอมันไม่อร่อยนะ
แล้วนี่แกงอ่อมแกงอ่อมมันคือมาต้องสั่งครับ คือผมมาร้านป้าไหลถ้าไม่สั่งแกงอ่อมเนื้อหรือแกงอ่อมหมูนะมาไม่ถึงร้านนี้ หอมมากชิมดูนะวันนี้นะ หอมไปหอมหวาน ร้อนมาก นะพี่น้อง
อร่อย
โปงปีโปงเดือน มาชิมมาดูหน่อย ลูปลาไหลครับพี่น้อง สดมันต้องไม้แมลงนะปลาไหลบอกถ้ามาวันเสาร์ เขามีสาวมาเชียร์เบียร์ อร่อย ได้เลย คุณไหนลาบหมูนี่ซ่าเนาะ ลาบ ไก่นี่นะใส่เครื่องในสดเข้าไป ถ่ายมาถึง22 EP เดี๋ยวชิมให้ดู หน้าตาของลาบประมาณนี้นะแต่ว่ากลิ่นของเครื่องเทศ ที่เป็นเอกลักษณ์ของปลาไหลที่นี่ใช้ดีวัวครัวลุงเด่นนะ ปลาไหลเพิ่งมาส่งเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
ดีวัวในการมาทำลาบทุกอย่างเนี่ย ปลาไหลก็ใช้ดีวัวลุงเด่น ครับผม
อืลาบหมูคั่วมาแล้ว
ขมแบบขม ขมหวานแล้วกลิ่นเครื่องเทศแกแบบ สู้ได้ คือถ้าเอาไปแข่งก็ ถ้าเอาไปแข่งก็ชนะจริงอ่ะ พริกลาบป้าไหล่นี่ แกะสูตรยากมาก แบบเครื่องเทศแบบเน้นมากแรงมากครับ ลงก็ลงไฟนอนหิวข้าวกันแล้วพี่น้อง
ป๊าดโธ่
ชิมดูกลิ่นเครื่องเทศนี่นะกัดไปปุ๊บเนี่ยจะขึ้นแบบขึ้นจมูกเลย
อืม
ผักกาดวาซาบิ ทำแบบนี้ ลาบหมูคั่ว อันนี้ลาบหมูดิบ
ค่ะ
ชิมดู
คือน้ำลายเกือกเลย
10 โมงกว่าแล้ว เครื่องมันแกก็อร่อย ลาบหมูปลาไหลมันก็จะโรยด้วยกระเทียมเจียวนะ อร่อยทุกเมนูจริง ไม่แพงแล้วได้ไว ได้เยอะ มากไปน้อง จิ้มซ่าดู
ค่ะ
นี่60 บาทเลยนะ70 บาทเอง ขนาดไปครับ ซ่านี่คือเขาจะใช้เนื้อมาหั่นๆเอาไม่ได้ลาบ กินเครื่องเทศแค่นั้นลองมาชิมดู ใครอยากได้ความเป็นเหนือ มาทางเหนือแล้ว อยากสัมผัส ลาบที่เป็นแบบเหนือเหนือ มาเร็วเร็วหิวข้าว ตั้งกล้องครับ อร่อย
คนจะเต็มร้าน
คนจะเต็มร้านแล้วนะพี่น้อง มา
ฟ้าวมาเด้อฟ้าวมา
เปิด อยู่ทุกวันอาทิตย์นะ อยู่ทุกวันอาทิตย์พี่น้อง โอ้ยลาบแกเหมาะ เขาขมอย่างนี้ทุกจานหรือเปล่า
นี่อย่างก็ ขม
ขมแบบนี้ทุกจานไหม ของเด่นทำไมมันอร่อยมากเลยขมแบบ เหมือนเขารู้ใจผมหรือเปล่า แต่เราก็ไม่ได้สั่งอะไรเป็นพิเศษนะเราก็สั่งแบบ
ทั่วไป
อร่อยมาก
ขอซิมหน่อย
แกงอ่อมเนื้อแกงอ่อมเนื้อแกงอ่อมหมูนะสุดๆครับ
โอ้ขมแท้เนาะขมอีหลี
ขมอร่อยอ่ะ เขาจะว่าปลาไหลรู้จักเราก็ไม่น่าจะใช่นะ
<laughs> ลาบหมูคั่วก็อร่อยลุงเด่น
ลาบเนาะขนาดเลยพี่น้อง เครื่องในก็ให้เยอะนะ กลิ่นเครื่องเทศมันอยู่ที่กลิ่นเครื่องเทศอ่ะ กลิ่นเครื่องเทศกลิ่นพริกลาบ
อู้แกงอ่อมเหมาะขนาดเลย
ลาบเนาะ ลาบหมู ชิมดู
ซิมเหมือนกันเด้อ อันนี้ลาบหมูดิบ
สะใจมากเลย สมกับอยากกินลาบ อยากกินลาบ อยากกินส้าเมือง วันนี้มาต่อใบขับขี่ ก็เลยไม่กินข้าวมา
นี่หมี่มัน หนูตักมาให้แล้ว
เวลาลู่ก็ใส่หมี่หน่อย ใบมะกรูดเข้าไป ขออนุญาตคนไม่กินดิบเนอะ อันนี้ก็คือป้าไหล่แกขายมาหลายสิบปี ผมก็กินมาตลอด สดเลย หอมๆ ครับพี่น้อง
หวานจ้วย
ๆ หวานจ้วยๆ เลย กว่าเราจะทำเองได้นะ ทำลู่นี่ทำยาก
เราเคยทำกันเนาะ
ครึ่งวัน
ครึ่งวันอะ
หวานมากเลย หวานจ้วยๆ เลยพี่น้อง
แกงอ่อมอร่อยมากเลยอะ เข้มข้นมากเลย
ถ้าเพื่อนๆ มาอยากกินแบบอาหารเหนืออย่างอื่นก็มีเยอะนะ แต่วันนี้ผมสั่งแบบซิกเนเจอร์เลย อยากกินลาบอย่างเดียวอะ
ลาบหมูก็แซ่บ
ๆ ลาบหมู องค์โคลงเหมือนน้องแนนเชียงใหม่ก่อนนี่
น้องแนนได้มาชิมหรือยังร้านเนี่ย
ยัง
ยังเนาะ เดี๋ยวน้องแนนมาเชียงรายก่อน จะพาน้องแนนมาชิม
ลำขนาดเลยพี่น้อง ถูกใจ ใครมาเชียงรายเซิร์ชได้นะครับ ร้านลาบป้าไหล่ อยู่ใกล้ๆ กับสนามบิน หยุดวันอาทิตย์ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้า จนถึงทุ่ม 2 ทุ่ม มาบางช่วงข้าวนี่ก็เขียวสวย โอ้ เหมาะขนาดเลย สมใจอยากเลยอะ ไม่ได้กินกับข้าวเหนือมา ลู่บางที่เขาใส่อะไร น้ำกระเทียมดองมันหวานไป อันนี้เขาไม่ได้ใส่ให้เลย คือถ้าอยากใส่เขามีให้ใส่
มีข้างหน้าค่ะ
แบบไม่หวานอร่อย
อูกับตวยไปกินที่ไหนนะ ที่บอกว่าหวานๆ น่ะ ที่ไหนเนาะ
จำไม่ได้ ลาบพี่น้อง
อืม
ความขม
ขมฮะ
หอม
อุ้ย กินมีด้วย
เหมาะขนาดถูกใจโรงเรียนเลย สดดูไหม ไม่ช้อนเธอ
<laughs> เดี๋ยว FC จะกลัว
กินรสอ่ะ
อืม
ซาครับพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆเลย
แกงอ่อมอร่อย
แกงอ่อมหมูก็อร่อยมากนะ
มันร้อนนานมากเลย
ร้อนมาก สังเกตดูมันมีน้ำหน้าเขาเนี่ยมันเคลือบความร้อนมันกันความร้อนออก
อืม
เผ็ดด้วยมันเจอแกงอ่อมอีก แซ่บ
อืม ห่อนเลยเนาะ
พอกลับมาจากลาวก็คลิปวันชนวันแล้วนะ กลับมาก็มาพักผ่อน ตอนนี้ก็คลิปกับวันชนวันเลย
ทำงานต่อ
งานต่อ โอ้เหมาะ
เอาไข่ไหมลุง นี่เอาไข่เหรอ
มีอยู่มีอยู่
มีเหรอ ไม่เยอะนะ
สองคนสั่งห้าอย่างเกือบไม่หมดเลยเนี่ย เมื่อกี้ตอนหิวเมื่อกี้นี่ก็จะเอาปลาอีกเป็นตัวนะ
ขอชิมดูหน่อยได้ไหม
กินเลย น่าช้อนเธอเนี่ยนะ ยายทวดเห็นน้องฝ้ายกินลูกครั้งแรกเมื่อก่อน
ขออนุญาต ขออนุญาตพี่ๆ FC ทั้งหลายเด้อ บ่ว่าเนาะบ่ว่าดอกเนาะ
บอกแล้ว
อืม แซ่บ <laughs>
หวานจ้อยๆ มันต้องสั่งคนละถ้วยอ่ะ เดี๋ยวทีมงานมาจากหลวงพระบางให้เขามาชิมดูไหม
แม่ปิวเหรอ
กินได้บ่เนาะ
แม่กินได้บ่น้อแม่
เขากินแต่เลือดแปลงกัน เหมาะนะครับ
พ่อมาด้วยไหมพ่อ มาอยู่นะ
พ่อมาแต่ไม่รู้จะทำพาสปอร์ตได้
พ่อทันไหมเนาะ อาจจะไม่ทัน
ถ้าทำพาสปอร์ตไม่ทันก็ แม่ว่าก็อยู่ให้อยู่บ้านญาติ บ่อแก้วไปก่อน เนาะ อย่างก็ลำ
ซ่าลุงเด่นเป็นไงซ่า
ซ่ากับเหมาะ
ลาบหมูหน่อย อู้ คำใหญ่เกิน คำใหญ่โพด
หวานลู่ น้ำกำ อร่อย วัฒนธรรมการกินแต่ละที่ก็แต่ละท้องที่แต่ละท้องถิ่นเนาะ ก็ไม่ค่อยเหมือนกัน ไปลาวเขาก็กินเลือดแปลงเป็ด บางที่ก็ทำเป๊อะหว่าง
อะไรนะ เป๊อะหว่าง
เป๊อะหว่าง
เป็นยังไง
คล้ายๆกับเลือดแปลงอะ แต่เขาทำจากเลือดหมู
อ๋อ ที่มัน
แล้วมันจะแข็งเป็นก้อน
บ่ฮู้จะกินหยังแล้วหั่น หิวแฮง
อิ่มแล้วเอง
ใช่
หิวเกิน มันหิวจัดเมื่อกี้
นี่ไง
ไม่เอาน้ำ
อ๋อ
หิวจัด
เอาแก้วมา
กินข้าว ปกติจะกินข้าวเช้าไง วันนี้มากินข้าวเช้าบ่งเที่ยงเลย แต่ว่าจะซดลู่ให้หมดก่อน มันได้กินเมินละ
แซ่บเนาะ กินแล้วก็อยากอายเอฟซี อยากอายกินเลยดิ ลองปิดกล้องบ้างไหม
ซื้อกลับบ้าน
โอ้ ซื้อกลับบ้านนี่ เปลืองน้ำชานะ
กินแมลงเหมาะขนาดพี่น้อง
เนาะ
ได้มาตรฐาน ถ้าอยากตั้งใจจะกินลาบอะ มาร้านนี้ไม่ผิดหวัง หนึ่งไม่แพง สองไม่ไว สามอร่อย
เมื่อกี้เราหิวกันมาก เราสั่งแบบไม่ยั้งเลย
พี่สั่งลาบทีละสองจานอะ หิวจัดว่ะ พอหิวจริงๆก็กินได้นิดเดียวเนาะ
แม่น
ถ้าไม่ค่อยหิวเท่าไหร่กินได้เรื่อยๆนะ
ร่างกายมันช็อกเหรอ มันน็อกเหรอ อิ่มแท้เลยนี่
เหมาะขนาดเลย ตายละ ขับรถไปได้ก่อน ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวจะไปนู่นอีก
อีกคำหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิคิดฮอด เป็นการได้มาดู
เดี๋ยววันที่ <coughs> ตั้งแต่วันที่ 21 ของเดือนมกราเนี่ยนะครับ จะเป็นงานดอกงิ้วบานที่แขวงบ่อแก้ว เราก็อาจจะขับรถไปนอนที่นู่นสัก 2-3 คืน แล้วก็รับแม่ปิวกลับมาเที่ยวด้วย ก็กะว่าจะเอารถไปนอนสัก 3 คืน 4 คืน ปีนี้งานใหญ่มาก มีงานชนเผ่า มีจุดพลุจุดบั้งไฟเยอะมาก ยังไม่เคยไปสักปี ปีแรกครับ ปีนี้จะไป อยู่ตรงคาสิโน อยู่แถวคาสิโนของลาวอยู่ตรงอะไรนะ คิงโรมันครับ ใครอยากมีโครงการมาเที่ยวเรามาเที่ยวดูนะครับ ข้าวหมดละ
เอาเนี่ย
เมื่อกี้พี่อยู่สั่งต่อทำพอแล้วเหรอ
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
อ่ะกินข้าวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปทำธุระต่อพี่น้องแซ่บๆครับมีโอกาสเรามาชิมเนอะร้านลาบป้าไหลแซ่บมาก
ค่ะ แซ่บแท้
พอมาถึงไหมพี่
กดถ่ายก่อนเนาะ
ไปออกเหรอ
12อ๋อ
อิ่มมาก ลู่หนึ่งถ้วย ลาบหมูหนึ่งจานลาบหมูสุกหนึ่งจานลาบควายหนึ่งจานซ่าควายหนึ่งจานแกงอ่อมหนึ่งถ้วยข้าวเปล่าสองน้ำเปล่าหนึ่งน้ำแข็งหนึ่งเช็คบิลมา410 บาทครับเมนูที่เราสั่งไปเมื่อกี้นะ5 คนอิ่ม
ค่ะ
ครับถ้ามาหารกันคนไม่ถึง100เมื่อกี้เราหมดไป410 บาทครับพี่น้องมีโอกาสลองมาชิมดูมาเที่ยวเชียงรายไม่แพงถ้ามากินปลาไหลคือเนี่ยกินแล้วสบายกระเป๋าอิ่มมากแบบอยากกินลาบก็หายอยากละอยากกินลูกก็หายอยากลูกละอยากกินซ่าก็หายละอยากกินแกงอ่อมก็อิ่มละเมื่อกี้ห่อด้วยนะ
ค่ะกินไม่หมดอะ
ซ่าห่อรู้สึกหิวข้าวจัดครับพี่น้องเมื่อกี้ผมแบบหิวจนแบบไส้จะขาดแล้วเมื่อกี้เนี่ยคือกระเพาะมันจะย่อยตัวเองแล้วเมื่อกี้เนี่ย
คือข้าวเช้ากับเที่ยงควบกันเลยอะ
เคยกินข้าวเช้าไงแล้วเวลาไม่ได้กินข้าวเช้าอ่ะมันก็เลยจะหิวนะดูครับผมขอบคุณครับครับครับนี่410 บาท
อืม
แล้วก็นี่ดูไอ้ที่ห่อกลับนี่ก็เท่ากับเป็นร้อยนะ
ค่ะ
มีแกงอ่อมถุงหนึ่งมีซ่าถุงหนึ่งแล้วก็ลาบหมูอีกเอาผักใส่ด้วย ถือว่าคุ้ม อร่อย ใครมาเชียงรายแวะมาชิมดู ไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ผักก็ใส่ให้เลย อันนี้เอาไปให้ตาหมอนต่อ ดูว่าลุงเด่นกินตอนเย็นๆ
อาจจะเป็นเราตอนเย็นๆก็ได้
นี่เนี่ยครับ 410 บาทห่อกลับได้เยอะขนาดนี้ มาเชียงรายปักหมุดมาเลยนะครับ
ค่ะ
ร้านลาบป้าไหลแซ่บหลายจ้ะเดี๋ยวผู้จัดการจะไปกินกาแฟต่อ แล้วเราก็จะไป
ธุระต่อ
ธุระต่อแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว คนมารถเริ่มมาจอดเต็มแล้วพี่น้อง ถ้าตอนเที่ยงบอกไปก่อนนะ เต็มจะถึงนู่นปากซอยแล้วนะครับ
ค่ะ
รถดูอยู่ตอนนี้แป๊บเดียวดูแถวครับ ดูแถวรถนู่นนู่น มาตอนเที่ยงอ่ะหนึ่งไม่แพงและสองอร่อยจริง ไปเธออิ่มละ